รถตัดหญ้าบังคับวิทยุเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้การตัดหญ้าทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ข้อดีของรถตัดหญ้าบังคับวิทยุ ลดแรงงานและความเหนื่อยล้า ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องเดินตาม สามารถควบคุมการทำงานได้จากระยะไกล ทำให้ไม่ต้องออกแรงมาก ประหยัดเวลา การควบคุมผ่านรีโมท ช่วยให้การตัดหญ้าในพื้นที่กว้างขวางทำได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยสูง ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง เช่น พื้นที่ลาดชัน รถตัดหญ้าบังคับวิทยุช่วยลดความเสี่ยงที่ผู้ใช้งานจะได้รับอันตราย ควบคุมง่าย การบังคับทิศทาง การหมุนหรือหยุดเครื่อง สามารถทำได้ง่ายผ่านระบบรีโมท ควบคุมการทำงานได้แม่นยำ เหมาะกับพื้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าในบ้าน สนามกีฬา หรือพื้นที่เกษตรที่มีพื้นที่มาก ก็สามารถใช้งานได้ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจโดรนเพื่อการเกษตร แน็กโดรนอยุธยา by มาชิเทค หรือโทรเข้ามาได้ที่ 062 602 0022 092 684 3051 093 372 2955 และ 095 512 7701